อ่าถึงคิวบะบวบ บะบวบหอม อ๋อกำลังหาออกหน่วยดกขนาด เก็บได้ทุกวัน เอาไปแกงใส่ปลาแห้งมะๆครับนี่บะบวบหอมเนาะ ดกขนาด วัตถุดิบ อยู่ในร้านครับ แกงบะบวบ ขาดมาได้กับกำกอบเมืองเขานี่แหละครับ ใส่กำกอบเมืองมันหอมนะครับเนาะ สวัสดียามตอนครับ เอฟ ซี ปี่หน้อยขี้เหล้ายาข้าวลำ วัตถุดิบในร้านแห่งหนึ่งเมนูครับอันนี้เป็นบะบวบหอมนะครับเนาะปลูกได้ วัตถุดิบในร้านครับ บะบวบหอม ปลาน้อยข้องอย่างก็มีหมดนะครับ วันนี้ปี่น้อยจะแกงบะบวบหอม ใส่เห็ดใส่ปลาดุกจีเนาะครับเนาะ เห็ดก็ หลายเห็ดครับเห็ดฟางก็ใส่ได้อันนี้ก็เป็นเห็ดขอนนะครับเนาะตัดสั้นๆหน่อยครับมันอันบัดได้มันเหนียวตั้ง แข้งตั้งขาตั้งตีนมันเหนียวครับอันนี้ก็เห็ดหูละหูหนูนี่ใบกำก่อเมืองติดปี่น้อยไปเก็บเมื่อกี้นะครับเนาะ พอพริกมันครับพริกมันกับระยะครับ จะใส่พริกแห้งก็ได้นะครับ นะครับหอมกระเทียมพริกสดพอปี่น้อยใส่ป่านะครับเนาะปี่น้อยใส่พริกสดครับใส่ป่าแห้งก็ได้ใส่กะปิใส่ห้าใส่ตะไคร้ไปด้วยครับ มาตำน้ำพริกกันก่อน เมนูอย่างเมืองเมือง อยากกินอะไรอย่างก็มาร้านปี่น้อยได้ครับ เมืองกว่าร้านปี่น้อยนี่ผมมีทำแล้ววัตถุดิบหาได้ มันบ่มีอยู่ในเมนูนะครับเนาะอยากกินก็บอกได้ครับ จะแกงใส่เห็ดล้มนุ่มก็ได้นะครับเนาะโอ้เหมาะครับ แกงบะบวบ มันหอมครับบะบวบหอม กินมาตอน สดน้ำฮ้อนๆโอ้ย เหมาะครับ ร้านปี่น้อยใจเป็นห้าโมนะครับเนาะ บดคือมันอันนี้ครับเป็นห้าปลากระดี ถ้าบะหมี่ปลาสด บะหมี่ปลาดุกจีก็เอา ใส่ปลาแห้งก็ได้นะครับเนาะมาเรียบร้อยแล้วครับ จุดแก๊สเอาพริกไปใส่ ลาไว้ครับตั้งน้ำไว้ไปหั่นบวบพ่ำเดี๋ยวครับ บวบหอมปี่น้อยล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ จะหั่นจะได้ก็ได้ครับนะครับแล้วแต่มักแต่ชอบ แกงใส่เห็ดนี่เหมาะนะครับ อีก็ได้ครับนี่ หั่นผ่าไหนก็ได้ แล้วแต่เลือกผ่าเอาครับ เป็นแหมหนึ่งเมนูที่กินแล้วเหมาะล้ำนะครับเนาะ หวานตึงหวานตึงหอม สองแก๊สได้เป็นหม้อครับ อ๋อ น้ำเดือดครับ เห็ดก็ใส่ได้เลยครับ บะบวบก็ใส่ได้เลย นี่ก็น้ำล้างครกใส่ไปครับ อ่าละไปนี่เดี๋ยวปลาดุกมาใส่ครับ ปลาดุกมาใส่ครับ ปลาดุกนี่ ปิ้งเรียบร้อยพอดีลูกน้องกกเป็นตินเป็นตินไว้แล้วครับเนาะก็เลยเอาใส่ตะแกรงย่างให้สามสี่ตินครับ เนี่ยครับ ปรุงรสกันครับใส่ชูรสไปเหี่ยน้อย ใส่ผงปรุงรสไปเหี่ยน้อยยี่ห้ออย่างก็ได้นะครับเนาะ เนี่ยครับมันจืดมันจางจิ้มพอน้ำปลาสวกถ้ามันจืดมันจางก็ใส่เข้าไประวังเค็มกระตานละครับ เนี่ยครับง่ายๆเลย ปลาดุกนี่มันสุกง่ายเขาปิ้งมาแล้วนะครับเนาะ นะครับ เหมาะพี่น้องครับ เลื่อนปึ๊ดเลื่อนปึ๊ด ล้ำ สำหรับเมนูนี่จะใจพริกน้ำพริกแกงพี่น้อยเลยก็ได้นะครับอันนี้พี่น้อยตำน้ำพริกตำตำพริกสดนะครับเนาะมันก็มีหลายสูตรหลายวิธีทำที่จะอยากจะทำนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ บะจืดบะจายยังไงพักก็ก่อเมืองเขานี่นะครับเสน่ห์ไปจังหวะกันล้ำกันย้อนนี่นะครับความหอม มาแหมบึ้มบึ้มเลยครับนี่ความก่อเมืองเขานี่เป็นความหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเนาะ ความก่อเมืองก็คือ มันก็เหมือนใบแมงลักนะครับเนาะคล้ายๆกันแตกต่างกันตรงกินครับนะครับ ปลาละครับปลาดุกก็ยังเป็นตินอยู่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนี่นะครับแกงบะบวบปี่หน้อยขี้เหล้าย่าข้าวลำครับ หอมหอมพี่น้องครับ ตึงหอมตึงหวานหอมบะบวบนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณมาอุดหนุนปี่น้อยปี่น้อยที่ร้านนะครับเนาะขอบคุณที่มาอุดหนุนปี่น้อยทางออนไลน์ด้วยนะครับ ทักได้สั่งได้ถามได้อยากได้น้ำพริกอย่างตักใน inbox ในข้อความเพจกับข้าวเหนือทำง่ายๆนะครับเนาะทางช่องทาง เฟซบุ๊ก แล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อ่ากิน ช่วงนี้หน้าหนาวต้องขุนให้เมียตุ้ยๆหน่อยกอดอุ่นดีเนาะ
ถึงตุ้ยไปถึงไหนอะเนี่ยกินมาดีเนี่ยเอามาทำแล้ว
กินอิ่มนอนอุ่น
มีเลสมีเลสสมัยน่ะ
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นบักเกียวเดี๋ยวกลับซื้อใหม่ที่รัก
กลับขนาดแบบเดียวเนี่ยหาซื้อ
เชดา น้องลีโอ สวัสดีครับกันสวัสดีครับกัน อ๋อน่ารักจริงๆเลย นะ เบียร์อย่าดื้อ